สวัสดีครับ พบกับช่อง BrilliantPy ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะเคยเขียน Google Script เพื่อส่งอีเมลกันไปแล้วนะครับ แต่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเราสามารถที่จะสร้าง Template email ขององค์กรนะครับ เพื่อให้อีเมลของเราเนี่ยดูเป็นทางการมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดรูปเต็ม ๆ ให้ดูนะครับ เวิร์กช็อปที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือเราจะมาทำการสร้าง Template email ที่มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือมีการใส่โลโก้นะครับ มี header มีคำที่เราปรับแต่งได้นะครับ มีปุ่มกดนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มี Term Privacy นะครับ กับ Address หรือว่าที่อยู่ขององค์กรของเรานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะไปที่จุด9จุดไปที่ Google Drive นะครับ เพื่อเตรียมเขียนโค้ด ผมจะไปที่โฟลเดอร์ที่ผมจะทำงานนะครับ นั่นก็คือโฟลเดอร์ BrilliantPy นะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ คลิกขวาเลือกโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Template email นะครับ กดสร้างครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วผมจะสร้าง Google Form ขึ้นมาอย่างเร็วๆ 1 ชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะกดเพื่อกรอกฟอร์ม 1 ครั้งนะครับ ผมกดส่งนะครับ คราวนี้กลับมาที่ Google Form นะครับ ไปที่การตอบกลับแล้วกดที่สร้าง Spreadsheet นะครับ กดสร้างครับ ในส่วนนี้ผมจะปิดไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะเพิ่มคอลัมน์เข้าไป 1 คอลัมน์นะครับ ตั้งชื่อว่า Send Status นะครับ แล้วก็กดที่ส่วนขยายแล้วเปิด App Script เพื่อเตรียมเขียนโค้ดครับ จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์ brilliantpy.com นะครับ ไปที่เมนูบทความ ไปที่สร้าง Template email แบบองค์กรนะครับ แล้วก็ทำการ Copy Code มาครับ ผมจะทำการลบโค้ดที่มีอยู่ทิ้งนะครับ แล้วกด Ctrl V นะครับ แล้วผมจะ scroll มาด้านบนสุดนะครับ ผมจะทำการตั้งชื่อโครงการด้วยนะครับ ว่า Template email เหมือนเดิม กดเปลี่ยนชื่อครับ ผมกด save หนึ่งครั้งครับ คราวนี้นะครับ การเขียนโค้ดสไตล์ BrilliantPy นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Editable นะครับ ซึ่งในเวิร์กช็อปนี้จะมี Editable อยู่ 2 จุด นั่นก็คือ Editable 1 นะครับ ชุดนี้แล้วก็ Editable 2 นะครับ ก็คือชุดนี้ เราจะมาดูทีละชุดนะครับ อันดับแรกนะครับ Editable 1 Sheet Name ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้การตอบแบบฟอร์ม 1 นะครับ ถ้าใครเป็นชื่ออื่นก็เอามาเปลี่ยนตรงนี้ ต่อมา Index Column ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้ title นะครับ map กับลำดับเริ่มจาก0นะครับ ก็จะเป็นประทับเวลา0นะครับ ประทับเวลา0นะครับ ชื่อสกุล 1 2 3 จะจบที่ send status column 3นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ 2 บรรทัดนี้ก็จะเป็น email column กับ status column นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ดูชื่อตรงนี้ให้ตรงกันก็พอนะครับ ไม่งั้นจะ map ไม่เจอนะครับ ต่อมา email subject นะครับ ก็คือชื่อหัวข้ออีเมลนั่นเอง ก็ปรับแต่งได้เลย แล้วก็โลโก้ URL นะครับ ก็เนื่องจากที่เราเกริ่นไปว่าเราจะมีการใส่โลโก้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีรูปโลโก้ของเราอยู่บนออนไลน์นะครับ ก็จะต้องมีลิงก์แบบนี้ ซึ่งก็สามารถไปฝากไฟล์รูปนะครับ หรือว่าถ้าเป็นองค์กรก็จะมีโลโก้รูปที่อยู่บนออนไลน์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ address footer email นะครับ ก็คือในส่วนที่อยู่ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือ editable 2 นะครับ ก็จะมีอยู่ก้อนเดียวตรงนี้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของ body email body email คืออะไร ก็คือในส่วน 2 บรรทัดตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ข้อมูลตรงนี้อาจจะต้องดึงข้อมูลบางส่วนจาก Google Sheet มาแสดงผลนะครับ อย่างเช่น ชื่อของผู้กรอกอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็คือส่วนอื่นไม่ต้องสนใจนะครับ สนใจแค่ก้อนตรงนี้ก็พอนะครับ ก็คือสำหรับคำที่เรา fix ไว้นะครับ อย่างเช่น คุณ คุณอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไปได้เลย แต่สำหรับตัวไหนที่เราจะดึงข้อมูลมาจากคอลัมน์ใน Spreadsheet นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการให้ดึงชื่อคุณ แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ชื่อสกุลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือให้สังเกตก้อนนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะดึงคอลัมน์ไหนก็เอาทั้งก้อนนี้เอาไปแปะยังตำแหน่งต่างๆ ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อส่งอีเมลออกไปเนี่ย ผู้รับควรจะเห็นคุณแล้วตามด้วยชื่อที่ผู้ใช้กรอกมา ในคอลัมน์ชื่อสกุลตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปปรับแต่งข้อความของตัวเองได้เลย โอเคครับ แต่ก่อนจะรันโค้ดนะครับ เวิร์กช็อปนี้นะครับ ผมต้องการให้เราสามารถที่จะปรับแต่งรูปแบบของเทมเพลตเองได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ไปเปิดแท็บขึ้นมา 1 แท็บนะครับ Search คำว่า HTML นะครับ แล้วก็ W3 School นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปลิงก์แรกเลยครับ Scroll มาหน่อยนึงนะครับ สังเกตพวก try it yourself นะครับ คลิกสักปุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเปิดหน้าต่างเขียนโค้ดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นธีมสีดำแล้วกันนะครับ โอเคครับ คราวนี้นะครับ ให้เราสังเกตในส่วนนี้นะครับ ให้หาคำว่า body นะครับ กับ body นะครับ ก็คือสิ่งที่เราจะนำมาทดสอบเนี่ย เราจะต้องเอามาใส่ในส่วนของ body นะครับผมจะลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ผมจะ enter ลงมาเยอะๆหน่อย สิ่งที่ผมกำลังจะให้ทำก็คือ ในส่วนนี้จะเป็น preview แล้วกันนะครับ ก็คือเราจะมา preview code ในส่วนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเขียนใน Google Script เลยเนี่ย ถ้าเราจะดูผลลัพธ์เนี่ย เราจะต้องส่งอีเมล แล้วถึงจะดูผลลัพธ์ได้ เพราะฉะนั้นจะไม่สะดวกนะครับ แนะนำให้มาเขียนตรงนี้ให้รูปแบบออกมาตรงตามที่เราต้องการก่อนนะครับ เราค่อยไปส่งใน Google Script จริงนะครับโอเคครับถ้าผมกด run ก็จะเห็นว่าตอนนี้ใน body ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นหน้าขาวๆนะครับคราวนี้กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ ให้ scroll ลงมานะครับ มาดูในส่วนของ render html body นะครับ ให้ดูคำว่า result เท่ากับนะครับ ไม่ต้องเอาเครื่องหมายตรงนี้มานะครับ เอามาตั้งแต่วงเล็บเหลี่ยม div ตรงนี้นะครับ ก๊อปลงมานะครับ มาจนถึงก่อน result นะครับ ก่อน return result ก็ก๊อปมาให้หมดนะครับ เครื่องหมายตรง backtick ตรงนี้ไม่เอานะครับคราวนี้ผมจะทำการ copy มานะครับ แล้วก็จะมาวางในส่วนของ body นะครับ หลังจากนั้นผมจะกด run นะครับ สิ่งที่ควรจะได้ก็คือรูปแบบแบบนี้นะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังทำคืออะไรนะครับ ให้เข้าใจก่อนว่า Template email ที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบคล้ายๆกับการเขียนเว็บไซต์ปกติเลยนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดก็ได้นะครับ เรารู้คร่าวๆก็พอว่าลักษณะของเขาก็คือมันจะเป็นการจัดเรียงจากบนลงล่างลงมาเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยจะมีในส่วนที่เขียนว่า div นะครับ มันจะเป็นแท็กชนิดหนึ่งซึ่งเหมือนกับมองเป็นกล่องๆนะครับ ก็คือจะมีกล่องหนึ่งนะซ้อนอยู่ข้างในอะไรประมาณนี้ซ้อนไปเรื่อยๆ ซึ่งในส่วนนี้อาจจะไม่ต้องสนใจมากนะครับ แค่ว่า มีกล่องด้านนอกครอบเอาไว้ก่อนนะครับเนี่ยกล่อง div เราก็จะจบที่ กล่อง div นะครับ คราวนี้มาดูด้านในนะครับ ด้านใน อย่างที่ผมกล่าวไปว่าให้มองเป็นข้อมูลเป็นก้อนๆซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนแรกเนี่ยในส่วนนี้จะเป็นรูปภาพนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือ ก้อนแรกก็คือก้อนตรงนี้นะครับ ก็คือ tag img หรือ tag image นั่นเอง ซึ่งสำหรับคำสั่งต่างๆเนี้ยสามารถกดไปที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเป็นคำสั่ง HTML ปกติสามารถมาเรียนรู้จากเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ W3School นะครับ ซึ่งมีข้อมูลครบถ้วนแน่นอนนะครับ ว่าถ้าเกิดเราอยากจะปรับเปลี่ยนในรูปของ image อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูว่าเราต้องใช้คำสั่งประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาลองเล่นดูได้นะครับ โอเค คราวนี้ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดูก็จะเห็นว่ามี image แล้วก็จะมีส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะคือ tag div ตรงนี้ สังเกตง่ายๆว่ามันจะซ้อนกันลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็ tag p ตรงนี้ก็คือ get body email เนี่ยก็คือคำตรงนี้นั่นเอง แล้วก็พอเราจะมี 2 ชิ้นส่วนนะครับ ที่จะให้มาเรียงในแนวนอนอะไรประมาณนี้ก็มีกล่องมาครอบกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ 2 อันนี้ก็คือแทนปุ่มนะครับก็จะมีปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยแท็ก div สุดท้ายก็คือ 2002 ตรงนี้นะครับ แล้วก็จบด้วย address footer นะครับ ซึ่ง 2 อันนี้เว้นบรรทัดจากคำสั่ง br ซึ่งในการปรับแต่งเบื้องต้นนะครับผมจะ scroll ขึ้นไปก่อนนะครับ เราจะเห็นคำว่าสไตล์นะครับเนี่ยจะเห็นคำว่าสไตล์ทุกส่วนเลย ซึ่งถ้าเกิดเราลองอ่านดูเนี่ยก็จะเป็นคำที่พอจะเข้าใจได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าผมมาดูที่ email subject ตรงนี้นะครับเนี่ยก็คือส่วนนี้ในส่วน email subject ตรงนี้มีการกำหนดสไตล์ว่าให้ font size เท่ากับ 26 px คือพิกเซลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะเพิ่มขนาดไซส์ตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถมาแก้ตรงนี้ได้เลย สมมติว่าผมเป็น 40 พิกเซลนะครับ แล้วผมกด run นะครับ เนี่ยในส่วนนี้เราก็สามารถมาปรับแต่งรูปแบบอีเมลให้ตามต้องการของเราได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้จริงนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะขอกด Ctrl Z เพื่อกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ ผมต้องการไซส์แค่ 26 นะครับโอเค เมื่อเราทำการปรับแต่งรูปแบบจนพอใจแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็จะ Copy ในส่วนที่อยู่ใน body นะครับ มานะครับ แล้วก็ Copy ไปใช้นะครับ กลับมาที่โค้ดของเราเนี่ยก็คือใน result ของเราเนี่ยจะเห็นสัญลักษณ์ backtick ตรงนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ backtick เปิดกับ backtick ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบอันเดิมออกนะครับ แล้วกด Ctrl V เพื่อวาง Template email ที่เราเพิ่งแก้ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ให้เรา scroll ขึ้นมานิดนึงนะครับ บริเวณบรรทัดที่ 37 นะครับ จะมีในส่วนของ console log render html body นะครับ ให้ทำการ uncomment ออกไปนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์บรรทัดนี้แทนนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะทำก็คือ เมื่อเราทำการ preview ส่วนนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีข้อมูลบางส่วนที่เป็นข้อมูลที่จะต้องดึงตัวแปรมาโชว์นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนก่อนที่เราจะส่งเมลจริงเนี่ย ผมแนะนำให้ console log ข้อมูลหลังจากเติมตัวแปรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะยังไม่ส่งอีเมลจริงนะครับ ผมเลยคอมเมนต์เอาไว้ ผมทำการกด save และทำการกด run ครับ กดตรวจสอบสิทธิ์ครับ กดที่อีเมลของเรา ไปที่ขั้นสูงแล้วก็ไม่ปลอดภัยครับ scroll มาด้านล่างกดอนุญาตครับสิ่งที่ควรจะได้ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ tag div เนี่ยให้ก๊อปมาเลยทำการ copy มานะครับ แล้วก็ผมจะ duplicate tab อันนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บนะครับ ผมจะลบในส่วนนี้ออกเหมือนเดิม แล้วก็กดวางตรงนี้นะครับ วางโค้ดที่เราเติมตัวแปรทั้งหมดแล้วนะครับเราลองกด run ดูครับ เราก็จะได้รูปแบบที่สมบูรณ์นะครับ ก็คือรูปแบบที่เราแทรกตัวแปรทั้งหมด และก็จะเป็นหน้าตาจริงๆที่ผู้รับอีเมลเราจะได้รับนะครับ ก็เราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ใครอยากเว้นระยะอะไรมากกว่านี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในแถบ 2022 ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามี padding top นะครับ padding top คือการเว้นระยะด้านบนนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครตรงนี้เป็น 34 พิกเซลอยู่ อาจจะได้เยอะกว่านี้เป็น 50 ก็สามารถปรับแต่งตรงนี้ก่อนจะส่งจริงได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะไม่ได้ปรับอะไรนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้รูปแบบที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาที่โค้ดของเรา สิ่งที่เราจะทำในขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ผมก็จะคอมเมนต์บรรทัด console log เหมือนเดิม แล้วก็จะมา uncomment เพื่อส่งอีเมลจริงๆนะครับ คราวนี้ผมจะเปิดอีเมลมารอเอาไว้นะครับ ตอนนี้อีเมลของผมอยู่ที่ Google ตรงนี้นะครับ ผมจะทำการกด Save และทำการกด Run ครับ ดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ กลับมาดูที่อีเมลของเราก็จะเห็นว่ามีคำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเมล subject ใช่ไหมครับ แบบฟอร์มใบลาสำหรับพนักงาน ซึ่งเราตั้งไว้ตั้งแต่ ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับคราวนี้เมื่อกดเข้าไปดูข้อมูลนะครับ ก็จะเห็นว่า เราก็จะได้รูปแบบที่ตรงกับที่เราดีไซน์เอาไว้ทุกประการเลยนะครับ และถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องนี้ให้ถึง 1,000 ซับนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และก็ถ้ามีข้อสงสัยข้อสอบถามก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ